สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับ Siam Channel นั้นจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญนะฮะซึ่งเป็นเหรียญ10 บาทของพระราชินีนะครับซึ่งเราจะให้ราคาสูงกว่าปกติทั่วไปนะครับมากกว่าราคา UNC นะครับแต่ว่าอยากจะแนะนำทุกท่านนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆแล้วก็ฟังรายละเอียดให้ชัดเจนว่าทำไมเรารับซื้อในราคาที่สูงกว่าปกติครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญนะฮะที่เป็นเหรียญ50 สตางค์สักนิดหนึ่งก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นนะครับได้นะครับส่งแล้วก็นะฮะไถ่ถามเข้ามาจำนวนมากในเรื่องของเหรียญที่เป็นเหรียญ50 สตางค์นี้นะครับอยากจะให้เรานั้นช่วยบอกหน่อยว่าเหรียญที่หาง่ายๆดูกันง่ายๆนั้นเป็นพศอะไรที่เรารับซื้อนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับเพื่อนๆสมาชิกสักนิดหนึ่งนะฮะใครที่มีเหรียญ50 สตางค์ซึ่งเป็นสีทองเหลืองเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆนั้นหาพศนี้มานะครับ คือพศ 2534 นะครับที่เรารับซื้อนะครับในส่วนของปี 2534 นั้นขบวนการผลิตก็จำนวนมากนะครับแต่เราก็ยินดีที่จะรับซื้อนะครับนอกจากปี 2534 นะครับอีกพศหนึ่งที่เรารับซื้อคือ 2530 เท่านั้นนะฮะในส่วนของเหรียญ50 สตางค์แบบนี้นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ครับนอกเหนือจากนี้นะครับเราไม่รับซื้อนะครับในเรื่องของพศอื่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพศอื่นนั้นจะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่แบบปกตินั่นเองครับถ้าเป็นแบบปกติแบบนี้รับซื้อแค่2พศนะครับคือ30และก็34เท่านั้นนะครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ25 สตางค์สักนิดหนึ่งนะครับนี่ก็อีกนะฮะเหรียญหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆนั้นให้ความสนใจและก็ไถ่ถามกันเข้ามาจำนวนมากเลย นะครับว่า Siam Channel รับซื้อเหรียญ25 สตางค์นั้นเป็นปีพศอะไรนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับมีอยู่หลายพศด้วยกันนะครับแต่ว่าเราหยิบยกมา1เหรียญ1พศก่อนนะครับอีกหลายพศเราจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับถ้าเพื่อนๆนะฮะสนใจก็จดรายละเอียดไว้นะครับในส่วนของ25 สตางค์นะครับที่เป็นพศธรรมดานะครับยืนยันนะครับที่แบบธรรมดาไม่ต้องดูอะไรพิเศษนะครับคือปี 2530 แบบนี้เราก็รับซื้อนะครับแล้วก็ปีพศ 2542 ครับแล้วก็ปีพศ 2544 ครับและที่เราประกาศรับซื้อแพงนะครับที่เป็น25 สตางค์นะครับซึ่งเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยนะครับที่ประกาศใหม่ก็คือปี 2551 แล้วก็ปี 2552 นะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับที่เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับพระเศียรเล็กแบบนี้นะฮะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแบบนี้นะครับพระเศียรด้านหน้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นปี 51 กับ 52 นั้น Siam Channel ยินดีที่จะประเมินราคาให้สูงเลยทีเดียวนะครับอาจจะตกคู่หนึ่งนั้นประมาณ 8,000 บาทได้นะครับในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครครอบครองอยู่นะครับสภาพสวยๆเนี่ยได้แน่นอนนะครับปี 51 กับปี 52 นะครับมาแพ็คคู่นะครับแต่เราจะซื้อปี 52 แพงกว่า 51 นะฮะถ้าเกิดว่ามีเหรียญเดียวนะครับในส่วนของ 25 สตางค์ซึ่งเป็นพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับยังไงก็นะครับฝากบอกเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจว่าที่เรารับซื้อแบบธรรมดานั้นเป็นพศอะไรบ้างครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญพระราชินีของเรานะครับในสมัยรัชกาลที่9นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับใครที่มีรุ่นนี้ก็ดูรายละเอียดให้ดีนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระราชินีในรัชกาลที่9นะครับซึ่งจะมีพระนามของพระองค์ท่านก็คือสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์นะฮะนี่ฮะแบบนี้นะครับพระบรมราชินีนาถแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับรุ่นนี้เลย นะครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับเป็นแบบนี้ฮะ เพื่อนๆใครมีเหรียญรุ่นนี้กด9รัวๆมาบอกผมหน่อยครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดที่ผมรับซื้อแพงนั้น นะครับเพราะเหตุใดนะครับนี่ครับที่เป็นแบบนี้นะครับเหรียญ10 บาทนะครับจะมีข้อความเลยครับอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะเฉลิมพระชนมพรรษา35 พรรษานะครับ12 สิงหาคม 2550 10 บาทประเทศไทยแบบนี้อยู่ตรงกลางนี้ก็เป็นตราสัญลักษณ์นะฮะประจำพระองค์นะครับของพระราชินีในรัชกาลที่9นะครับแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ รุ่นนี้ของพระราชินีในรัชกาลที่9นี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาท2สีเนี่ย ขบวนการผลิตนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ 7,500,000 เหรียญครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในท้องตลาดนี้มีมากมายนะครับในเรื่องของเหรียญ10 บาทรุ่นนี้ของพระราชินีนะครับแต่ว่าทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่านะครับเหรียญนะฮะรุ่นนี้นั้นมีความพิเศษอยู่บางแบบนะครับที่เรารับซื้อกับเพื่อนๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะฮะเป็นแบบปกติแบบนี้ราคาก็ไม่ได้แพงอะไร นะฮะอยู่ที่10 กว่าบาทขึ้นไปนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงอะไรเลยถ้าราคารับซื้อเนี่ยนะฮะก็ 11-12 บาทเท่านั้นเองนะครับในส่วนของเหรียญที่เป็นของพระราชินีในรัชกาลที่9แบบนี้นะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทวาระนะครับเพื่อนๆถ้าหมุนเหรียญแบบนี้ เหรียญรุ่นนี้จะตรงขึ้นทางเดียวกันนะครับซึ่งด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยจะตรงขึ้นทางเดียวกันก้อยกับหัวนี่นะครับขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับถ้าหมุนแล้วจะตรงขึ้นทางเดียวกัน ซึ่งเป็นแบบปกติครับ หลายคนนั้นนะครับเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับว่าเหรียญ10 บาทวาระนั้นเป็นพระเศียรตรงแบบนี้คือแบบหายากใช่หรือไม่ไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเกิดว่าหมุนเหรียญและเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับหาได้ง่ายๆนะครับราคาก็ไม่ได้สูงนะครับถ้า 2-3 เหรียญหรือ10 เหรียญเนี่ยผมอาจจะไม่ประเมินราคาเลยนะครับแต่มาดูเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ฮะที่ผมพูดถึง นะครับเหรียญนี้ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 เหมือนกัน เป็นปีเดียวกันนะฮะเป็นรุ่นเดียวกันเลยสังเกตดูนะครับขออนุญาตครับท่านลองสังเกตดูเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ นี่ฮะเห็นไหมครับเป็นเหรียญแท้นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับมีขอบเฟืองมีอะไรดูดีเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ว่านะครับสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้นั้นมีราคา เพื่อนๆตั้งใจดูนะครับ จุดนี้แหละครับที่ผมรับซื้อแพงกว่านะครับ10 บาท15 บาทอะไรเงี้ยฮะผมซื้อแพงกว่าเพราะเหตุใด นี่คือจุดที่ทำให้เหรียญที่เป็นของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นี้นะครับมีราคารับซื้อแพงกว่าปกตินะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะซึ่งเหรียญนี้นะครับผมได้บอกกับเพื่อนๆว่านะครับเป็นพระเศียรตรงใช่ไหมครับแต่เหรียญนี้จะมีความต่างครับคือเป็นการผลิตผิดพลาดในการบล็อกเคลื่อนของเวลาที่เขาผลิตนะครับเป็นแม่ตราผลิตบล็อกผลิตนะฮะแล้วทำให้เนี่ยนะฮะเหรียญนี้เคลื่อนฮะสังเกตดูนะครับนี่คือด้านก้อยนะครับด้านก้อยก็คือนะครับตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์เนี่ยนะฮะผมหยิบให้ตรงขึ้นแบบนี้แต่พอผมหมุนกลับฮะ เห็นไหมครับจะเป็นขนาดเอียงแบบนี้นะครับเป็นเอียงแบบนี้นะครับแต่ถ้ากลับลงมาเลยผมซื้อหลักพัน สมัยนะครับท่านลองหมุนดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าท่านเจอแบบนี้ผมรับซื้อแพงกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าสภาพสวยๆอาจจะได้ถึง100 บาทต่อเหรียญนะฮะนี่ครับนะครับเพียงแค่เพื่อนๆจับเหรียญแล้วหมุนแค่นี้ฮะ แล้วปรากฏว่านะครับพระบรมรูปของพระราชินีในรัชกาลที่ 9 ในรุ่นนี้เนี่ยเป็นขวางแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เริ่มประเมินราคาแล้วถ้ามาเป็นขวางแบบนี้ก็อีกราคาหนึ่งถ้ากลับลงมาเลยนั้นแพงแน่นอนหลักพันนะครับนี่คือข้อมูลที่เรานะครับหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับใครต้องการเก็บสะสมนะครับผมว่าถ้าเก็บเหรียญแบบนี้ขวางแบบนี้เหรียญเดียวก็คุ้มแล้วนะฮะในการเก็บสะสมนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีความหมายเกี่ยวกับพระราชินีในรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 โดยตรงอยู่แล้วนะครับเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับก็ส่งมาประเมินราคาได้นี่ครับ แบบนี้นะครับนะฮะที่เป็นขวางแบบนี้นะซึ่งจริงๆแล้วต้องตรงขึ้นใช่ไหมครับแต่เหรียญนี้นั้นจะมีความพิเศษนั่นเองครับนี่คือข้อมูลที่เราประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนี้ผลิตสูงถึง 7,500,000 เหรียญแต่เหรียญลักษณะแบบนี้นั้นจะขายได้กว่าราคาปกติทั่วไปครับใครพบเจอเหรียญที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้นะครับในส่วนของเหรียญที่เรารับซื้อสามารถติดต่อมาได้ที่ ID และ QR Code นี้ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น3ช่องทางในการติดต่อนะครับในส่วนของ QR Code ยิงสดตอบสดได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของนะครับID นะครับสยาม FC นั้นเราพูดคุยกับ FC ของเรานะครับที่เป็นผู้ติดตามช่องเราโดยตรงนะฮะสามารถที่จะนะครับพูดคุยสดกับ Siam Channel ได้สอบถามกันได้นะครับพูดคุยกัน ฉันเพื่อนนักสะสมนะครับในส่วนของ LINE แอดด้านล่างนั้นนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับทุกท่านครับเดี๋ยวจะติดต่อไม่ได้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านกดติดตามช่องนะครับและเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อชมการอัปเดตข่าวสารจาก Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ